สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูกะเพราหมูสับพริกแห้งค่ะ เมนูนี้บอกเลยว่าทำง่ายมาก แถมยังเผ็ดร้อนถึงเครื่องสุดๆ ใครที่บอกว่าไม่รู้จะทำเมนูอะไรทานวันนี้ เจ๊ขอแนะนำเลยนะคะ เมนูง่ายๆขนาดนี้ต้องรีบจัดแล้วค่ะ ใครพร้อมแล้วมาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้เราเริ่มลงมือทำตามกันได้เลย เริ่มที่ขั้นตอนแรกใส่พริกแดงจินดาลงไปก่อน ตามด้วยกระเทียมนำลงไปโขลกได้เลยค่ะ โขลกส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยให้เข้ากันดีเลย โขลกไปเรื่อยๆจนเข้ากันดี แล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อไปนำกระเพรามาเด็ดได้เลย เด็ดจนหมดดีเลยนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำไปพักไว้ก่อนค่ะต่อไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป เปิดไฟรอให้น้ำมันเริ่มร้อนค่ะ ตอกไข่ไก่ใส่ลงไปได้เลย ทอดไข่ไปเรื่อยๆจนสุกหรือสุกตามใจชอบก็ได้เลยนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป ตามด้วยกระเทียมพริกที่โขลกไว้ ตามด้วยพริกแห้งโขลกนำมาผัดได้เลยค่ะ ผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีเลย เมื่อส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันแล้ว ใส่หมูสับลงไป แล้วก็ผัดได้เลยค่ะ ผัดให้เข้ากันดีเลยนะคะ ให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี้ยเข้ากันดี แล้วก็สุกทั่วกันละค่ะ กลิ่นคือหอมฉุยน่าทานมาก ต่อไปปรุงรสเพิ่มด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม แล้วก็ผัดต่อได้เลยค่ะ เอาให้เข้ากันดีเลย กลิ่นหอมฉุยดีนักล่ะ เมื่อหมูสุกดีแล้วใส่ใบกะเพราลงไป ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ ผัดที่ส่งกลิ่นหอมดีแค่นี้ก็คือน่าทานมาก เอาละค่ะ ไปเตรียมเสิร์ฟกันได้เลย แล้วก็ตักกระเพราราดลงไปเลยค่ะ ตักใส่ร้อนๆลงไปเลยนะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูกะเพราหมูสับพริกแห้ง เมนูเผ็ดร้อนเผ็ดจัดจ้านมาก ผัดแห้งๆเผ็ดๆคุณลดใครชอบทานกระเพราเผ็ดๆแห้งๆแบบเจก็ยิ่งชอบเมนูนี้เลยละค่ะ แถมยังทำง่ายทำได้ที่บ้านอีกด้วย ทานกับข้าวสวยร้อนๆคุณลดเห็นแบบนี้ต้องรีบไปทำตามกันแล้วนะคะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ